สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับประจำวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้สารส้มให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับบอกว่าอย่าให้สหรัฐและพวกเนี่ยจูงจมูก เริ่มต้นอย่างนี้นะครับกรณีปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียกับยูเครนถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขย่าโลกเลยก็ว่าได้นะครับ นับจากวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยได้มีการลงนามกฤษฎีกาสองฉบับ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เพื่อให้การรับรองสาธารณรัฐลูฮันส์และก็สาธารณรัฐโดเนตเป็นรัฐเอกราช ต่อมาครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปูตินก็ประกาศปฏิบัติการทางทหารในยูเครนทันที การติดตามข่าวสารเนี่ยในโลกปัจจุบันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดูข่าวในโซเชียลก็ตามดูใน Twitter ก็ตามเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเอ็นเอียงไปกับสื่อของโลกตะวันตกซึ่งก็ควบคุมสื่อโซเชียลมีเดียอยู่ด้วยนะครับ ประการที่หนึ่งครับ ตัวละครที่สหรัฐสนับสนุนเนี่ยก็จะได้รับการเชิดชูปั่นกระแสสร้างภาพบวกถึงขนาดเอา fake news เนี่ยมาปั่นกันเองเลย ประธานาธิบดียูเครนคนนี้นี่อดีต เป็นนักแสดงตลกนะครับอเมริกานี่หนุนเต็มที่ครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ดำเนินนโยบายนำเอายูเครนเนี่ยเอ็นเอียงเข้าทางสหรัฐและก็นาโต้แบบเต็มเหนียว แกรัวทวิตทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษ และก็ทั้งที่เป็นภาษายูเครนอ้างว่าได้ติดต่อกับผู้นำประเทศต่างๆว่าเขาสนับสนุนการรบปลุกใจแบบเต็มเหนียวกันเลยนะครับแล้วก็มาโมเมว่าตุรกีเนี่ยห้าม เรือรบรัสเซียผ่านช่องแคบ เดอร์ดาเนลส์แล้วก็บอสฟอรัสสเตรทตามที่ยูเครนเนี่ยร้องขอไปแล้วทั้งๆที่ ไม่ใช่เรื่องจริงครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีต้องออกมาปฏิเสธข่าวลวงนี้หลายครั้งด้วยกันนะครับโดยยืนยันว่าตุรกีเนี่ยไม่สามารถที่จะห้ามเรือรบรัสเซียเข้าทะเลดำได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไปผิดข้อตกลงระหว่างประเทศกันเข้า ประการที่สองครับ คำถามคือกี่ครั้งแล้วครับ กี่ครั้งแล้วที่สงครามนอกแผ่นดินสหรัฐเนี่ยได้พยายามวาดภาพปีศาจ ให้ขั้วตรงข้ามอ้างว่าใช้อาวุธเคมีบ้างครอบครองนิวเคลียร์บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่จริงสักอย่าง ล้วนแต่อาศัยเป็นข้ออ้างความชอบธรรมของฝ่ายสหรัฐและพวกเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ แผ่นดินที่สหรัฐหนุนให้รบเนี่ยล้วนแต่ประสบกับความย่อยยับทั้งนั้นเลยนะครับคอยรอดูกันครับถ้าเกิดว่ายูเครนยังปล่อยให้ผู้นำที่เป็นอดีตนักแสดงตัวตลกถูกชี้นำและเชิดใช้โดยสหรัฐและพวกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สภาพบ้านเมืองของยูเครนเนี่ยจะเป็นยังไง ประการที่สามครับ เพจของธนงแฟนคลับเขาได้ทำการร้อยเรียงที่มาที่ไปของเรื่องอย่างกระชับและก็น่าสนใจนะครับบางตอนเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าเป็นเวลา สามสิบ ปีแล้วที่รัสเซียเนี่ยแสดงความกังวลใจกับการขยายสมาชิกของนาโต้เข้าไปในยุโรปตะวันออกซึ่งเคยเป็นเขตที่รัสเซียมีอิทธิพลมาก่อนในยุคสงครามเย็น จากภาพกราฟิกจะเห็นได้ว่านาโต้เนี่ยรวมตัวกันเหมือนกับฝูงไฮยีน่าเพื่อสร้างวงล้อมรัสเซียโปแลนด์กลุ่มประเทศบอลติกและก็บอลข่านซึ่งตีจากรัสเซียไปเข้าพวกกับนาโต้ซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือทางการทหาร รัสเซียพยายามที่จะเจรจากับนาโต้ว่าให้หยุดขยายสมาชิกเพื่อปิดล้อมได้แล้วแต่ให้หันหน้ามาเจรจากันเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ยุโรปไม่มีพลังงานนะครับแต่มีเทคโนโลยีและมีตลาดส่วนรัสเซียเนี่ยมีพลังงานและต้องการการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเพราะว่าชาวรัสเซียลำบากมามากแล้วนะครับ ลำบากมามากพอแล้วรัสเซียกับยุโรปสามารถที่จะเสริมจุดแข็งจุดอ่อนเพื่อพัฒนายุโรปให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ แต่สหรัฐกับอังกฤษ และก็นาโต้เนี่ยไม่ยอมฟังเสียงปูตินเลยนะครับเดินหน้าปิดล้อมรัสเซียไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าถือไพ่เหนือกว่านั่นเองแถมยังปล่อยข่าวมาตลอดว่ารัสเซียเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงของยุโรปแล้วก็ของโลกทั้งทั้งที่รัสเซียเนี่ยโดนกลุ่มแองโกลอเมริกาเนี่ยทำลายมาตลอดนะครับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ยี่สิบแล้วนะครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย รัสเซียโดนนาโต้รุมในสัดส่วนที่เรียกว่าสามสิบรุมสองนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยยังมีเบลารุสที่เป็นพันธมิตรทางการทหารรวมอยู่ด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ นาโต้ต้องการจะดึงเอายูเครนและก็จอร์เจียเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกอีกด้วยในปี สองพันสิบสี่ สหรัฐและ อี ยู ก็ร่วมมือกันสนับสนุนการรัฐประหารภายในยูเครนเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองให้หันมาฝักใฝ่สหรัฐและยุโรปในทางทหารและความมั่นคงแทนที่จะอยู่กับรัสเซีย นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับที่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านของรัสเซียเขา ปูตินเนี่ยผนวกเอาไครเมียเป็นของรัสเซียนะครับแล้วก็สนับสนุนข้อเรียกร้องการปกครองตัวเองของเขตดอนบัสซึ่งมีประชาชนเชื้อสายรัสเซียเนี่ยอาศัยอยู่เป็นส่วนมากที่ไม่เห็นด้วยกับเคียฟ ที่ไปฝักใฝ่กับสหรัฐและก็ อี ยู จนกระทั่งเกิดการสู้รบกันระหว่างกองกำลังของรัฐบาลเคียฟกับกบฏแบ่งแยกดินแดนดอนบัสตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนด้วยกัน รัสเซียพยายามที่จะเจรจากับเคียฟ ให้ดอนบัสเนี่ยมีสิทธิ์ในการปกครองตนเองในข้อตกลงที่เรียกว่า Minsk Agreement นะครับแต่ยังอยู่ภายใต้ร่มเงาของเคียฟหรือว่ายูเครนแต่ยูเครนเนี่ยไม่ยอม ที่ไม่ยอมเนี่ยก็เพราะว่าแรงยุจากนาโต้นั่นแหละครับบอกว่าจะส่งอาวุธที่ทันสมัยให้กับยูเครนรบกับดอนบัสแล้วรัสเซียก็ต้องเข้ามาให้การสนับสนุนดอนบัสเพื่อยันยูเครนเอาไว้นะครับนี่แหละครับ จะเห็นได้ว่าสหรัฐและนาโต้เนี่ยใช้ยูเครนเพื่อยั่วยุให้รัสเซียเนี่ยก่อสงคราม จะได้ตราหน้าว่ารัสเซียเนี่ยบ้าสงครามแล้วก็ต้องการรุกรานประเทศอื่นจะได้ sanction และกระโดดเดี่ยวรัสเซีย ซึ่งจุดประสงค์ในท้ายที่สุดก็คือจะสกัดไม่ให้รัสเซียเนี่ยมีอิทธิพลเหนือพื้นที่บริเวณยูเรเชียหรือว่ายุโรปต่อกับเอเชียนั่นเอง วิกฤตยูเครนเนี่ยรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่ง ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับปูตินได้ยื่นข้อเสนอความมั่นคงต่อนาโต้และสหรัฐโดยมีเนื้อหาคล้ายกันปูตินต้องการกรอบความมั่นคงของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างรัสเซียกับยุโรปและสหรัฐโดยกรอบความมั่นคงนี้นะครับจะต้องได้รับการการันตีผ่านสนธิสัญญาที่จะต้องเซ็นร่วมกันไม่ใช่ตกลงกันแค่ลมปากเท่านั้น หัวใจหลักของกรอบความมั่นคงที่ปูตินยื่นเสนอเนี่ยก็คือข้อหนึ่ง นาโต้ต้องถอนกำลังทหารรวมทั้งอาวุธมหาปลัยออกจากประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมนาโต้หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วซึ่งสมาชิกในกลุ่มนี้เนี่ยหมายถึงยุโรปตะวันออกที่มีโปแลนด์และก็กลุ่มประเทศบอลติกและก็กลุ่มประเทศบอลข่านรวมอยู่ในนั้นนะครับ ข้อสองครับ สหรัฐกับรัสเซีย จะไม่มีการวางกำลังพลในพื้นที่ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของกันและกัน ข้อสามจะไม่ส่งเครื่องบินรบและเรือรบเข้าไปในบริเวณที่เป็นภัยต่ออีกฝ่ายหนึ่ง ข้อสี่สหรัฐและนาโต้ต้องไม่มีการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางในทวีปยุโรป ข้อห้านาโต้ต้องไม่รับยูเครนและจอร์เจียเป็นสมาชิกเพิ่ม ข้อหกสหรัฐและนาโต้ต้องไม่แทรกแซงในการเมืองของประเทศต่างๆที่แยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต หกข้อครับ ข้อเสนอกรอบความมั่นคงที่ปูตินเสนอเนี่ยปรากฏว่าสหรัฐอังกฤษและนาโต้เพิกเฉยเอาหูทวนลมโดยอ้างว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายนโยบายเปิดประตูกว้างรับประเทศใดก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิก ทีนี้ตัวตลกก็เลยย่ามใจสิครับ ย่ามใจว่าได้รับแรงหนุนจากนาโต้ก็เลยแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าจะทำสงครามกับดอนบัสเพื่อปราบกบฏแยกดินแดนแล้วก็จะใช้กำลังทหารเนี่ยแหละครับเอาไครเมียคืนมาจากรัสเซีย สงครามดอนบัสมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับปูตินก็ไม่ยอมที่จะให้ประชาชนเชื้อสายรัสเซียเนี่ยถูกฆ่า นั่งอดทนคอยมานานถึงเจ็ดปีเพื่อให้ยูเครนกลับเนื้อกลับใจแต่ยูเครนก็ยังดื้อด้านอยู่ในที่สุดครับรัสเซียก็เลยต้องรับรองดอนบัสและก็รูฮันส์เป็นรัฐอิสระและเมื่อเป็นรัฐอิสระทำหนังสือขอร้องให้รัสเซียเนี่ยยกทัพมาช่วยรบกับ ยูเครน ปูตินเลยต้องสั่งโจมตียูเครนแบบสายฟ้าแลบในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นหนังม้วนเดียวจบเลยนะครับภายในวันเดียวเท่านั้นโครงสร้างทางทหารของยูเครนเนี่ยล่มสลาย โดนแฮ็กโดนบอมแปดสิบสามจุดใหญ่ๆทั้งประเทศทำให้ไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบโต้รัสเซียได้อีกต่อไป สหรัฐอังกฤษและนาโต้ถึงกับช็อกทีเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะตอบโต้ยังไงดีทางทหารเพราะว่าปล่อยข่าวมาตลอดนะครับว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกยูเครนมั่งแต่พอรัสเซียโจมตียูเครนจริงปุ๊บ กลับทำอะไรไม่ถูกครับได้แต่ออกมาตรการ sanction ปูตินกับรัสเซียแล้วก็เล่นข่าวโซเชียลว่าไม่ได้ส่งทหารมาช่วยยูเครนรบกับรัสเซียปล่อยให้ยูเครนตายเดี่ยวไป ทีนี้พึงพิจารณานะครับ อย่าฟังแต่ข่าวที่สหรัฐและพวกเนี่ยยึดครองพื้นที่แล้วก็ชี้นำปั่นกระแสแบบเต็มเหนียวอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในสงครามที่ใช้กำลังอาวุธเนี่ยอย่าลืมนะครับมันมีสงครามข่าวสารซ่อนอยู่ด้วยครับ